ผมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกู้วิกฤตโลกเดือด และเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนประเทศไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ด้วยนวัตกรรมรักโลก ตามแนวทาง ESG 4+ ที่ SCG นำมาแสดงในงานนี้ ตัวอย่างเช่น ระบบบ้านอัจฉริยะ Smart Home ควบคุมทุกอย่างโดยผ่าน IoT เปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่อยู่บ้าน ช่วยในการประหยัดพลังงาน ระบบแพทย์ดิจิทัลทางไกล ช่วยคนไข้ที่อยู่ห่างไกล พบแพทย์ได้โดยไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทาง Food Packaging รักโลกที่ย่อยสลายด้วยตัวเองได้ภายใน 60 วัน ช่วยลดขยะ พลาสติกรีไซเคิล SCG Green Polymer ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นลบ ลดการใช้ทรัพยากร Good Balance, Better World สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า ที่งาน Sustainability Expo 2023 มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ วันที่ 29 กันยายน ถึง 8 ตุลาคม 2566 ครับ